ความภาคเพียรในการเรียนและประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างอันดีงาม 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน นำความรู้ไปพัฒนาและดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า บัดนี้ได้เวลาอันสมควร กราบเรียนมาเซอร์มอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รางวัลศาสนศาสตร์ อันดับที่ 1 มาริอากาลิตตี ภูริการแสงวงศ์ได้คะแนนร้อยละ 95 และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีเกรดเฉลี่ย 4.00 อันดับที่ 2 มาริอากาลิตตี พัฒานิตเต่าลัง ได้คะแนนร้อยละ 95.00 อันดับที่ 3 มาทินดาทิตยา อิศรศักดาติกุล ได้คะแนนร้อยละ 92.50 และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดีเกรดเฉลี่ย 3.98 รางวัลความประพฤติดี ชั้นป .1/1 ปิยพัฒน์สัมพันธ์วงศ์ได้รับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ชั้นป .1/2 จิติรณีศรีฉันทนมิตร และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/3 พรสลันอัคราธนาสมบัติ และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี และรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้คะแนนร้อยละ 94 ป 1/4 พิยดาวงศ์อิสริยาภรณ์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/5 ปวิชยาวงศ์แสงอนันต์ และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/6 ปุณณดากวินจรัสรัตน์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี รางวัลน้ำใจดี ป 1/1 เอวิตาโฉมทอง ป 1/2 นลินทร์ผลพานิชเจริญ และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/3 ลภัลดาภูวเศรษฐ์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/4 อภิชยาสุภาวิมลและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/5 บุญยิสาจีรัตน์และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 1/6 อายโกะภูมาไกร รางวัลเรียนดีเกรดเฉลี่ย 4.00 ป 1/1 นันทิชาพรหมตั้งจิตลิขิต เมธินีสุนทอ ลินลดาพงศ์สิทธิถาวร อัญชสาเรืองอุไร และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศึกษาและพละศึกษาได้คะแนนร้อยละ 94 อนุตดาโชติชมพูวงศ์ ได้เกรดเฉลี่ย 3.98 พัฒานิชพิพิธภูวศรีกุล มาติกาวรรณวานิช ได้เกรดเฉลี่ย 3.96 ทิติรัตน์อุทุมพร ได้เกรดเฉลี่ย 3.94 ชนามาศวรคุณพิรัตน์ ชิดชนกเจนวัฒนสิริกุล นันนภัทรโลดคุณารักษ์ และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาได้คะแนนร้อยละ 94 พรปวีจักรวาลธรรม พิชยาการก้องวัฒนธรรม เมธาวีกับช่วย ลันลัตน์พิสารก่อสกุล และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีได้คะแนนร้อยละ 94 สิรินภัสสันสนพิทยากร สุภตาตีปัชญา อรพันธ์หวังอนุตนัก เกรดเฉลี่ย 3.93 นิชาเหมังกร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 จิพินันท์โอฬารพนิชยผล ชัชยาวิทยานนทกุล นรัญญาสุวรรณภาพ ณัฐวดีสุวรรณอุดมกิจ นิชาพรสันติวงศ์ นฤพัฒน์วิชาธีรกุล และได้รับอีก3รางวัลคือยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในวิชาประวัติศาสตร์ ยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ปุณณภาจิตพิทยาพร ภูมิพรธเนศวรพิญโย ลติพิภากรสุวรรณ ลัลลลิตเลืองเดชสกุล วรัตยาหวง สาธิตาเตชะวิทู เกรดเฉลี่ย 3.96 หริการแก้วเที่ยง เกรดเฉลี่ย 3.95 ธนันทรบุญประคอง เกรดเฉลี่ย 3.94 เบญจวรรณคงเกษมชัย เกรดเฉลี่ย 3.92 ชุติการปิยธีรวงศ์ ณัฐวสามโนมัยวิบูลย์ นรมนชาญโกศล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 เกรดเฉลี่ย 4.00 การกีฬาวงนิธิสมบูรณ์ นรดาเนาถาวร ธนพันธ์สวนสอน ธัญพรคงโกมลสกุล ธามาจินวิจิตร นันทพัฒน์ลิ้มวิวัฒนกุล พิพัฒษาชัยนิวัฒนา ปุญญภาผู้เจริญ เยจินคิม วิชดา ลิ่มใจดี สันทไทยชีพพัฒน์ อธิตากิจเชวง เกรดเฉลี่ย 3.98 นิชาพัฒน์พงพาณิชย์ เกรดเฉลี่ย 3.96 ณัฐนันท์อนงเลขา ปานไพลินประสิทธิ์สิริผล ทวันรัตน์ตังวิวัฒน์ เกรดเฉลี่ย 3.92 ธนชพร วัฒนสิทธิสิน เกรดเฉลี่ย 3.91 กรวีสิริวรวิทย์ ณภัทรนันท์นิ่มจิรวัฒน์ เกรดเฉลี่ย 3.90 กรกนกอาสากิจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ได้เกรดเฉลี่ย 4.00 กิตธิลาโล่วรพงศ์ จิดาภาชาติธรรมรักษ์ นิชการชัยวงศ์ ดลพัฒน์เอี่ยมทรงศักดิ์ ทวันรัตน์มงคลวัฒนชัย ปุณภาจุนจิริภักดี พันธิลาพันเสน ลินลดาอุดมเดชวัฒนะ ศิรดาประทีปวเมธา และได้อีกหนึ่งรางวัล คือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้คะแนน 93.50 เกรดเฉลี่ย 3.98 นิชานาถปานศรี วิวัลรัตน์อภิสิทธิ์วิทยา เกรดเฉลี่ย 3.95 สุวราศักดิ์วรกุลชัย เกรดเฉลี่ย 3.92 นกอาภาวิบูลยานนท์ ณภัทรอุดมเดชสวัสดิ์ เกรดเฉลี่ย 3.91 กัญญาณัฐโกธิละออง สโรชาเชื้อโกมุต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 เกรดเฉลี่ย 4.00 กันตาเกตอุบลวงศ์ กุลชาลงบัณฑิต ดาริกากุลรัตนลักษณ์ นภัสวรรณพจน์เอกพงศ์ ปวเรศพมรศิริตระกูล ปุญญนุชเจริญยิ่ง ภัทรมนเตชนะรุ่งโรจน์ วิรินทร์กุมารรัตนโกสินทร์ สุภรดาโสสิริ สิริสาเทศพันธ์ สิริรอดเจริญพันธ์ เกรดเฉลี่ย 3.98 นิชาเกียนคาตี ปัทยาเขมจันตี เกรดเฉลี่ย 3.96 กนกพรธรรมกิจจานนท์ สัสกรแซ่ลี เกรดเฉลี่ย 3.95 ธนัญญาเอื้อชานนท์ เกรดเฉลี่ย 3.94 ภัคพรหิรันอัด เกรดเฉลี่ย 3.93 กรชวันนาคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/6 ได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ชนาบุญเตี้ย ชนานาถวิริยศักดา
รับไปแล้วครูเอามาคืนเร็วเข้า นี่ทับอะไรเนี่ย
ถอยมาลูกถอยมาอยู่เส้นส้มจุดส้ม บุญเตี้ยอยู่นี่
ถ่ายตรงนี้
บุญเตี้ยอยู่นี่
ชั้นประถมปี 1/6 ชนันดาบุญเตี้ย ชนานาถวิริยศักดา ยานิสาอิงตรานนท์ นรัตน์พิริยานุพัฒนกุล นิชานันท์แสงเรืองชูสิทธิ์ นิชาพัฒน์สว่างโคกขวด และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้คะแนนร้อยละ 93 ธัญญาพรไกรศรี ปัญจรัตน์สุวรรณรัศมี
ไม่ต้องติดกัน
สริญญดาเตมียประดิษฐ์ ศศิภานีลพัฒนกุล สิตานันเหล่าการกิจกุล จิตสุภาไกรถาวร ณนภัสสุรยันยง วิรดาวิไลนาม เกรดเฉลี่ย 3.96 อิงครัตน์
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รางวัลศาสนศาสตร์อันดับที่ 1 มาริอารัชพร รุ่งรัชกานนท์ได้คะแนนร้อยละ 93 อันดับที่ 2 มอนิกาสินีพิษอัมพรกิ่งแก้วได้คะแนนร้อยละ 92.5 และได้รับอีก 2 รางวัลคือรางวัลความประพฤติดีและรางวัลการเรียนดี อันดับที่ 3 มาริอาวิรดาต่ายสกุลทิพย์ได้คะแนนร้อยละ 90.50 และได้รับอีก 1 รางวัลคือรางวัลเรียนดี รางวัลความประพฤติดี ชั้นป 2/1 เด็กหญิงธัญลักษณ์ศรีจักรินและได้รับอีก 6 รางวัลคือรางวัลเรียนดี รางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะป 2/2 ออนชุกรวชิราวิโรจน์และได้รับอีก 1 รางวัลคือรางวัลเรียนดี ป 2/4 ยาตาวีบุรณจิตพิรมและได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลเรียนดีป 2/5 พิชยาดาภัยรัตน์กุลและได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลเรียนดีป 2/6 ทันจิราว่องไวคุณอนันต์และได้รับอีก3รางวัลคือรางวัลเรียนดีรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลน้ำใจดี ชั้นป 2/2 จิดาภาสถิราวุธป 2/3 ชนะสอนพุทธศีลพรสกุลป 2/4 ชนรัศมีนุชกุลและได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลเรียนดีป 2/5 วรินทาวิจิตรวรศาสตร์และได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลเรียนดีป 2/6 อรสาเชียงแรง รางวัลเรียนดีได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ชั้นป 2/1 อัญชิสากูลกิจวานิช ณัชยาสกุลมั่นคงสุข ณัฐทินีจันตราชูและได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวิชาประวัติศาสตร์ นพรัตน์เชียงทอง ณัฐนิชาคงโพรอด ธนพรจินตจิรพันธ์ ธนพรชาวสวัสดิกรกุล อัญชิสากองศิลวิวัฒน์ ณกุลเตชะเมธีกุล นิมมารติโสมาภา พิชชาภาจิตสัจพงศ์ กมลลักษณ์เล้าเต็มแสงทองและได้รับอีก1รางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวิชาประวัติศาสตร์ การระวีพรายพัฒนา เกรดเฉลี่ย 3.96 จิรนันท์ตินนาพิทุการ จรัสวันไตรรัตนศักดิ์ เกรดเฉลี่ย 3.95 รัญชิดาสุขสนิท สุพิศราวัฒนาชัยมงคล เกรดเฉลี่ย 3.94 วิริยาธรวิทยะ เกรดเฉลี่ย 3.90 รัตนพรบุญคุ้ม ชั้นป 2/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 สุภชัญญาโสมนิมิต บุญญานุชช้างมั่ง จิรนุช การตานันทะ และได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ณัชชาเดชสกุลธร ณัฐพรชุติวณิชยกุล พรพัฒน์นภาธร บุญยวีปุ้ยพันธวงศ์ ไอรินวู พัชชาปราณชนชาญ และพัลดามั่นคงวณิช เกรดเฉลี่ย 3.95 นิชารีทรัพย์ประพฤติ เกรดเฉลี่ย 3.94 นวพรปึงอนวัฒน์ สุธาสิรีอยู่ยืน เกรดเฉลี่ย 3.92 กรกนกถาปนะโสพล อัจจริยารอดเดช เกรดเฉลี่ย 3.91 ประภาวีเรืองคุณารมณ์ เกรดเฉลี่ย 3.90 ทันธมนจิระเสวีจินดา ชั้นป 2/3 เกรดเฉลี่ย 4.00 กมลชนกลิ้มวงศกรวณิช แพรวาเลาหศักดิ์เสนา และได้รับอีก2รางวัล คือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หทัยรัตน์ประวิตรพิญโย ธนัชชาสิพนโกศล วีรดาคมสันธีรศักดิ์ อิชยาพรนิมิพันธ์ อภัสนันกิจศรีเชิญเจริญชัย วชิราพรแมนพวก นฤพรสถีระสริน เกรดเฉลี่ย 3.95 นิชนันสอนวิไล ศิรพัฒน์ชุ่มชื่น กวิสราตั้งกิจสุวานิช พลอยตะวันสอนเดช เกรดเฉลี่ย 3.94 พัชรพันธ์กาญจนหริกุล เกรดเฉลี่ย 3.90 ปัณพรสัมพันธนรักษ์ ชั้นป 2/4 เกรดเฉลี่ย 4.00 ณภัทรินทร์ศรีกรวิทย์ นนทกรทวีสกุลสุข วรันทรวสุวานิชชาญชัย วรรณิดาโชควนิช มนสิชาโสภิตลาภธนา สุประวีนำบุญแสง ชยาดาชาญพิทยานุกูลกิจ ฟ้าพรเรืองวิทยาวุฒิ พัชรวรีวิเชียรชัย สรันพรโจมฤทธิ์ สิตาไกรวรวุฒิ สุชานันท์รุกขจันทรากุล เกรดเฉลี่ย 3.96 ปนาลีตันติวงศ์วัฒน์ เกรดเฉลี่ย 3.95 ณ กุลการพลลม เกรดเฉลี่ย 3.92 ทิพวารีสุทธิพรพิมล ณัฐฐาราบสิริวัฒน์ เกรดเฉลี่ย 3.91 ปณิดาจารุวิทย์โกวิท เกรดเฉลี่ย 3.90 ธัญวีชนไพรพิมลรัตน์ ชั้นป 2/5 เกรดเฉลี่ย 4.00 พิมพิสาอภัยพิมพ์ ระดาดีรุ่งโรจน์ พรพนิษฐ์เกรียงเชี่ยวชาญ การศินีลาภวรารักษ์ พร้อมพริษธนัตไตร เกรดเฉลี่ย 3.98 อารีวรรณอมรเดชเทวิน เกรดเฉลี่ย 3.92 นันนภัทรอินทรสิงห์ ณัฐนิชาวงศ์มิตรไมตรี ยานิสาไพบูลย์สิทธิวงศ์ เกรดเฉลี่ย 3.91 บุษรินเลิศวิทยาวิวัฒน์ ชั้นป 2/6 ธัญพรคงมี กมลวรรณโพธิโสโนไทย อภิญญาองค์หุนันทกุล ณัชชาหันษานิมิตร พิมปวี อิริยาธิชาติ สุภักจิราพัวพันธ์ปัญโยภาส ณัฐนพันธ์อินทรสิงห์ สรวีอำไพวันและได้รับอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จานิสการเจริญโพ เกรดเฉลี่ย 3.96 กริลนีเตชานิรติสัย ปาลิดาแสงเกยูกุล เกรดเฉลี่ย 3.94 ปราณชลีอัชชาสุทธิคุณ เกรดเฉลี่ย 3.92 ภัทรพรอัศวมณีกุล รางวัลยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เบญญาพรประภัสสรชัยกุล ได้คะแนนร้อยละ 94
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านนาเซอร์กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลกราบเรียนเชิญค่ะ
นักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคน มาเซอร์ขอแสดงความยินดี ที่นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆในวันนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รางวัลประพฤติดี น้ำใจดี ถือว่าเป็นรางวัลที่สำคัญมากเพราะเป็นตัวตนของนักเรียนเอง ส่วน รางวัลเรียนดีที่นักเรียนได้รับ ก็เป็นความตั้งใจ ที่นักเรียนได้ ใช้ตลอดปีการศึกษา ทำให้นักเรียนได้รับ รางวัล ที่ น่าชื่นชมนี้ ก็ขอให้ นักเรียน ได้มีความภูมิใจในสิ่งที่ ตนเองได้พยายามทำมาตลอด แล้วก็สำคัญ อย่าลืมว่า คุณครูคุณพ่อคุณแม่ ได้ช่วย นำนักเรียน ในด้านต่างๆจนกระทั่งถึงวันนี้ที่นักเรียนรับรางวัลเพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงเป็นรางวัลที่ บอกให้นักเรียนทราบว่า นักเรียนเป็นอย่างไร ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติ ในเรื่อง การเรียน ก็ขอให้พระเป็นเจ้า และพระแม่มารีอวยพรนักเรียนทุกๆคน ให้รักษาความดีงามที่ ได้รับรางวัลในวันนี้ตลอดไป สวัสดีจ้ะ
นักเรียนทำความเคารพ